ถึงชั้นประถมศึกษา
สวัสดีค่ะมาค่ะทุกคน มา กินอะไรนะ ตำมะม่วงค่ะ
ยำ
เอ้ยตำตำไม่ใช่ยำมากินยำไอ้ตำมะม่วงค่ะทุกคนนี่เด้อมาหกบกสวายของแม่น้องดาแล้วก็น้องดานะคะ นะคะมากินด้วยกันค่ะ ใส่ถั่วลิสงด้วยค่ะอร่อยไหม
ชอบกินถั่วลิสง
เหรอ เปรี้ยวเปรี้ยวปากเนาะ ใส่พริกไปสองสามเม็ด ถั่วลิสงเขากรอบ
กินเพียวๆหน่อยได้ไหม
กินแบบไหนเพียวๆแบบ
ก็กินแบบ กินเลย
มีอยู่ในตู้กับข้าว
กินเล่น
ได้โอเคค่ะไปเอาสิคะ กินก่อนเหรอ กินก่อนค่ะ อร่อยเนาะ ทอดปลานิลละ มาค่ะทุกคน น้องดาอร่อยไหมคะ เปรี้ยวเหรอคะ เอา แซ่บๆ หายง่วงเลย หายจืดปากเลยเนาะ ใช่ไหมคะ นี่นะคะทุกคน
ตก ตก
ไม่ไปเอามาใส่ให้เนาะ
เอาน้ำเปล่ามันด้วย
ค่ะ กิน อย่าเยอะ
มันมาจากไหนอะถั่วนี้
ทั่วเพราะตอนเช้านะที่ว่ากับข้าวมาแล้วค่ะ ที่หน้าบ้านเรานะ แม่จะชอบซื้อถั่วนี้แหละน่าอร่อยดี แล้วทำกรอบแล้วหอมด้วย กินหมดเลยเหรอ
ไม่ เดี๋ยวกินด้วย กินเพียวๆก็อร่อย ถั่วนี้เขาใส่กับไอติม
อืม
มันถั่วนี้เขาใส่กับไอติม
อืม ถั่วเนื้อ ไม่ไม่ อร่อยมากเลยอะ กินแล้วคิดถึงพี่ดิม พี่เดือชอบกิน อะไรอีกอะ
อ่ะ หวง
หวังหวังไว้ทำไมคะ
ไว้กินเพียวๆ
อืม
พรุ่งนี้แม่จะช่วยโรงเรียนเท่าไหร่
ดูก่อน
ร้อยหนึ่ง
ว่า ว่าดอกไม้อันละเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งดอกเล็ก
เหรอ ดอกเล็กนะแล้วดอกใหญ่
ไม่รู้จำไม่ได้ สองร้อยห้าสิบหรือสองร้อย
ไม่ดอกดอกละห้าร้อยเอ้ยดอกละ ร้อยหนึ่งแหละ
ไม่ เขาเปลี่ยนราคาแล้วห้าร้อยมั้ง
เหรอ ถ้าดอกสีชมพูแพงกว่าหรือว่าดอกสีแดงแพงกว่า
ไม่ใช่แบบเหอ
แม่น้องดาก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่องน้องดากับแม่สวัสดีค่ะ